มึงปลอมอ่ะมึงมีแอร์เอ็กปะ
มึงใครออกไป
มันจะโฟกัสคนที่หน้าตาดีกว่า
เราโฟกัสแต่ ลองกินเนี่ยที่เรากิน น่ารักน่ากลัว พาดำตอนนี
เราต้องเจอ้กันอีกแล้วเหรอวะ
ตอนนี้เรากำลังจะไป
อย่าถอดหน้ากากนะ
ทานอาหารร้านหนึ่ง
ร้านใดก็ไม่รู้
เฮ้ยเพื่อนผิวคล้ำนิดนึงนะฝั่งเนี้ย
ก็ใช่ไงมันย้อนแสงไง
ทุกคนวันนี้เรามีคนขับรถก็
ค่ะ กูว่าเขากลัว กูว่าเขากลัวกูแน่เลยอะ
วันนี้คือกลับมาสู่รายการเดิมอีกแล้วคืออะไรรู้ป่ะ
รายการภาระ
ไม่ใช่
ภาระหรือเปล่านะ
reaction หน้านิ่งมาอีกแล้ววะ
เออว่ะ
แต่วันนี้ไม่รู้จะได้เห็นหน้าแล้วบอกเพราะเดี๋ยวจะกินไปใส่หน้ากากไปทุกคน
มึงจะกินยังไงวะ
เดี๋ยวเจาะรูเปิดเอา
มึงกินยังไงวะ ทำไงดีอะมึง
ไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้ทุกคนต้อง stay safe นะทุกคนอย่า stay แบบพวกเรา
ไม่แต่พวกเราก็ปลอดภัยนะ
เหรอมึง
ไม่เพราะเราก็ใส่หน้ากากล้างมือ
อ๋อ
แล้วก็กลับบ้านอาบน้ำสระผม
ใช่จริงๆแล้วก็คือทุกวันนี้คือเวลามาเจอกับคุณมินเนี่ยก็คือไม่ยอมให้จับตัว
ซักผ้า
เพราะว่ากลัว covid เหรออ๋อเปล่ารังเกียจ
เกลียดกัน
เป็นทุนเดิมอยู่แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคนแล้ว
มึงบอกเขาทำไมอะ
เราจะไปอ่ะโอเคเป็นห้างดังห้างหนึ่ง
กลางใจเมือง
ใช่กลางใจเมืองใจกลางเมืองอะไรวะใจกลางเมืองกรุงนะทุกคนวันนี้ไม่รู้ว่า
ใจกลางเมือง
คือร้านที่คุณมินเขาจะพาเราไปกินเนี่ยจะอร่อยไหมเดี๋ยวเรา
แต่ไม่แน่ใจนะว่าใครพาไปกินกันแน่เนี่ย
ไม่รู้ว่าคุณมิ้นหรือว่ามีคนนึงชวนเราพวกเราไปกินไม่รู้ว่าจะคุ้มกับค่า
จองเป็นเดือนนะมึง
จองเป็นเดือนคุ้มกับค่าเสี่ยงที่กูออกมาไหมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องลองดูเฮ้ยอันนี้ลืมบอก
รีวิว
ชุดนี้สปอนหลักสปอนเซอร์
เสื้อนอก
Guest Racer ชื่ออะไรนะ
กูว่าอ่านไม่ออก
ชื่ออะไรนะ Guest Racer
กูไปถามไหมอะ
เดี๋ยวเราแนบ IG ไว้ข้างล่าง ว่า
กูว่าอ่านไม่ออก
นี่สปอนเซอร์หลักเสื้อนี้นะใส่ได้กับทุกตัวเลยเนี่ยใส่กับเสื้อยืดก็ได้ใส่กับเสื้อแขนยาวก็ได้
จริงน่ารัก
ใส่ได้หมดเลยเฮ้ย
มีกี่สีอะ
ปลอมอีกแล้วอ่ะดูดิ
น่า
คนเรานี่ขนาดใส่แมสอยู่ยังรู้เลยอ่ะใส่หน้ากาก
ก็บอกว่า
ซ้อนอีกทีนึง
กูบอกว่าจริงน่ารักแล้วกูก็บอกว่ามีกี่สีมึงบอกกูปลอม มันคืออะไรวะ
นั่นแหละทุกคนเรากำลังเดินทางโอ๊ยเมื่อยแขนไปแล้วทุกคนบายเจอกัน
แค่หายใจก็ผิดแล้วอะแค่หายใจก็ผิดแล้วจริงๆ สวัสดีจ้า
เราจะเป็นซูชิสองสายพานสายพานด้านล่างคุณลูกค้าสามารถหยิบตามอัธยาศัยได้เลย ส่วนสายพานด้านบนจะเป็นออเดอร์ที่คุณลูกค้ากดสั่งผ่านหน้าจอนะคะหนึ่งครั้งสามารถสั่งสูงสุดได้แค่4ออเดอร์
ไปค่ะ น็อตดูให้หน่อยว่าโฟกัสกูไหม
โฟกัสอีเวิงอะ
มึงเป็นใครออกไป
มันจะโฟกัสคนที่หน้าตาดีกว่า
มันโฟกัสแต่อีเวิงอะ
อันยองฮาเซโย
กูอยากถ่ายไหมถามก่อน
โอเค
ทุกคนวันนี้ก็คือตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วร้านชื่ออะไรนะน็อต
sushiro
sushiro โล sushiro นะจ๊ะทุกคน
ไม่รู้อ่านไม่ออก
ก็คือเป็นร้านแบบว่าสายพานแบบนี้ทุกคน
อยากกินอันเนี้ย
มาทานได้เลยเหมือนคุณอยู่ญี่ปุ่นน่ะเข้าใจปะเหมือนอยู่ญี่ปุ่น
อ๋อตอนนี้อาหารมาแล้วขอขัดก่อน
ของใครคะเนี่ยอันนี้คืออะไรอีบิ
อีดิ
อันนี้อีบิอันนั้นอีบ้า
ใช่ก็ผิดแล้ว
ก็คือเนี่ยเราสั่งกันได้ในสิ่งนี้ได้เลยสิ่งนี้มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้แท็บเล็ต
กลับไปที่ไหนอะย้อนกลับอะวิธีทำยังไงอะ ทำไม่เป็นอะ
อ๋อ
เราก็เลือก
มันบอกราคาไว้ให้เลยนะทุกคนดูดิเห็นปะของหวานนิกิริ เลิศนะทุกคนดูเหมือนอยู่ญี่ปุ่น
ใช่
ก็อร่อยอ่ะ
อ่ะมึงชิม
อะไรทุกคนเราไปกินก่อนนะ
อ้าว
เราไปกินก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย
เราเค็มมากเลยนะ
เฮ้ย ยังไม่ได้ชิมเลยอะไรของกูบ้างเยอะว่ะ เราหยิบตรงนี้เลยไม่ได้ง่าย
แล้วไม่ต้องถามมันก็ ปกติ
กู
กูต้องจับเวลาดิ
ว่ามึงอยากกินหลายอย่างนะเอาดิเอาดิไม่กินได้ ไม่หยิบค่ะ
งั้นเราก็มากิน
Only you.
มึงจะรีวิวทุเรียนได้ไหมล่ะแบบ
ไม่
ตามสบายนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
มึงปลอมอ่ะ
อย่าสั่งอาหารตอนหิวอย่าสั่งอาหารตอนหิว
ไม่กดผิดลืมเอาออก
กดผิด ภาระที่เชี่ยเฮ้ยน่ากินอ่ะก็ไม่ได้เยอะนะไม่กล้าเปิดแต่กลัว
มันคืออันเดียวกันใช่ไหม
ไม่คนละอัน
มีอีกเหรอ
เนี่ยของกู
อีดอก
มาอีกแล้วเหรอ
กูกดผิด
เรื่อยๆเลยนะมึง
เฮ้ยน่ากิน มึงไอ้น้อยกลัวมึงหิวนะ
กูกดผิดกูไม่ได้หิว
อ้าวอันนี้กดผิดเหรอ
อ๋อ อย่าว่านอตอย่าว่านอต
โอเคกูไม่ว่าเพื่อน มึงเอาเลยเพื่อนอะช้อนช้อนมีไหม
โอ้โหน่ากลัวมากนะคะตรงนี้
เอาช้อนไหมล่ะ
เราก็ต้องขอตัวไปช่วยเพื่อนกินกันนะไม่งั้น
ไม่งั้นเพื่อนตายแน่
วันนี้อ้วกแน่ๆ
เออกูว่า
ไปลุยกันอร่อยทุกอย่างจ้ามากินได้เด้อบาย
ยังไม่ได้ชิมเลยนะมึงรู้ได้ไงเอา
<laughs> กูปลอม
ปลอมอ่ะ
โอนิกิริ เนี่ยที่เรากิน สีหน้าของคนที่สั่งมา
มึงนี่เข้ามาไม่ถึง20 นาทีแล้วเนี่ย
แล้วอิ่มมาก
เออจริง
อย่าสั่งอาหารตอนหิวนะคะอย่าสั่งอาหารตอนหิวน็อตกดผิดอย่าว่าน็อต
กดผิด ขนาดกูผิดอยู่ละ
ใช่ก็ผิดแล้วจริงๆอ่ะ
กูเห็นมึงน่ากินหมดอ่ะ
ใช่กูยังอยากกินแต่กูอิ่มแล้วอ่ะ
มาดิเดี๋ยวช่วยกินก็ได้
มึงมีแอร์เอ็กปะ
โอ๊ย ได้จ้า
ใจวะ
เฮ้ยอย่ามาเฮ้ย
กูหล่น
อะไรมึงจะหล่นวะมึงเนี่ยไอ้
กูปล่อยแล้วนะ
ปล่อยปล่อย
กูนี่มัน
ว้าว
ตอแหลมากเลยอ่ะ
น้อ
น้องที่อะไร
งไข่ตุ๋น
อะไรของใครมา
มาอีกแล้วมึงมาอีกแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
ใครมันสั่งไม่หยุดเลยวะ
อะไรอ่ะ
เอาของมึงไงของหวานน่ะ
โอ๊ยตอแหลปะ มาไอ้นอชินแล้ว ของมึงไง
วาง ขอบคุณมากนะทาส
โอ้
<laughs>
อยากยิ่งกว่าอยากยิ่งกว่าอะไร
โอ้ยร้อนมากเลย
น่าจะร้อนแหละเห็นเมื่อกี้ เฮ้ยกูขับรถดี
จบไปแล้วนะจ๊ะกับ vlog วันนี้
มึ งอย่าตัดเสียงห้องเมื่อกี้ออกนะ
ก็ถึงจะช้าไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้ถึงครับผมแล้ววันนี้ที่พาไปกิน sushiro กัน
โลโลโลอ่ะ
sushiro กันก็ อร่อยไหมตกลงก็โอเคนะก็เฉยๆคือมันราคาก็ตามราคาพูดอย่างนี้ดีกว่า
ก็อร่อยอ่ะแต่ มันก็อร่อยแต่ว่ากินเร็วแล้วก็มูมามไปหน่อยก็เลยอิ่มเร็ว
ใช่คือมันไปด้วยความหิวโหยแหละทุกคนเพราะฉะนั้นขอเตือนไว้อย่างหนึ่งคืออย่าสั่งอาหารตอนหิวคือพวกเราเป็นบ่อยมาก
เออใช่ ไม่ไหวจริง
หิวโหยแล้วก็แบบบ้าคลั่งโอ๊ยไม่ค่ะไม่แขนซ้าย
ทำไงดีวะ
แล้วตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วทุกคนก็ถ้าเกิดใครสนใจหลัง covid หรือว่า นี่นะกินเสร็จแล้วก็กลับเลยเออจริง
กินเสร็จ ก็ถือทุเรียนรอบห้างเหม็นๆ
ใช่ไม่ได้ทุเรียนไม่ได้เหม็นนะ
ที่ไอ้น็อตเอามาให้เป็น
มันไอ้หวังเหม็น
ลืมอาบน้ำอ่ะ
เออลืมอาบน้ำเพราะว่าประหยัดไงช่วงนี้ประหยัด
เฮ้ยไม่ช่วงนี้ น้ำไม่ไหลตั้งแต่2 วันที่แล้วแล้ว
แปลกมากเรื่องนี้อาบน้ำมาปะ
น้ำ ไม่น้ำเพิ่งไหลเมื่อวาน
ทำไมอ่ะ
มาเหอะหรือว่า
เอ้ยกูว่านั่นแหละทุกคนก็ไปกินกันได้นะถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า ในห้างแบบแต่ว่าราคาแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราว่า
คือจริงกูว่าจริงๆห้างอ่ะไม่ได้อันตรายนะเพราะว่าอะไรรู้ปะคนน้อยมากอ่ะคนน้อยก็แบบไปตลาดแบบ
ใช่แต่ว่าวันนี้คนน้อยจริงน้อยจริงน้อยแบบ
น้อยมากอ่ะ
เหมือนห้างร้างอ่ะแบบถ่ายรูปมาด้วยเดี๋ยวรูปขึ้นให้ ใช่ถ่ายรูปมาด้วยคือร้างมากคือเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กำลังคิดว่าจะกลัว covid หรือจะกลัวที่ห้องน้ำมันร้างขนาดนี้ดีวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันหลอนเหมือนกันนะจริงๆบางทีแต่ว่าก็นั่นแหละทุกคนก็เข้าใจแหละดีแล้วดีแล้วก็
ผีหลอก
stay safe ก็อย่าทำตัวแบบพวกเราเอ้ย
จุดตัวหลักก็คือจุดประเด็นก็คืออีนอต
ใช่จริงๆแล้วผิดที่นอตคุณนอตเขาอยากกิน
อยากกิน ถ้ากูเป็นอะไรก็อีนอต
ถูกต้องแต่ถ้านอตเป็นอะไรก็
ก็ตามนั้นแหละทุกคน
ตามมาแล้วทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ปิดแค่นี้แล้วกันเพราะว่าอิ่มเสร็จแล้วก็ง่วงเลยตาม step กินข้าวเที่ยงเนาะกินข้าวเยอะไปหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าวันนี้เรามีคนขับก็ดีเหมือนกัน
ใช่ใช่
คนแม้คนขับจะน่ากลัวนิดนึงแต่ก็โอเคแต่ก็โอเค
สารพี เฮ้ย
แล้วอย่าลืมเสื้อสปอนเซอร์นะทุกคน
อ่านไม่อ่าน
ก็ยังอ่านไม่ออก Guest Switcher Guest Switch Guest Switch Guest Switcher เอาสักอย่างหนึ่งนี่แหละสามชื่อเนี่ยกูว่าต้องถูกสักอันหนึ่งอะเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นแท็กให้
แปะให้เขาแล้วล่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวตอนหน้าเราจะกินอะไรกันเรา จะทำอะไรดีกว่าตอนนี้เพราะว่าติด covid เราจะทำอะไรกันเราก็ไปติดตามกันได้ช่อง Yellow Town ohsjournal Bye เฮ้ย เกลียดมึงกว่า
บ๊ายบายกลัวไม่ปลอดภัย
ว้าว
กลัวไม่ปลอดภัย